Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยภารกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2025 วันที่ 308 คำเตือนด้วยความรัก ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สุภาษิตบทที่ 26 ข้อ 23 ถึงบทที่ 27 ข้อ 4 ฮีบรูบทที่ 5 ข้อ 11 ถึงบทที่ 6 ข้อที่ 12 เอเสเคียลบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงบทที่ 6 ข้อ 14 ทุกวันนี้สิ่งของที่เราซื้อเกือบทั้งหมดมักจะมาพร้อมกับคำเตือน บางคำเตือนก็ดูน่าขำอยู่ไม่น้อย อย่างเช่น ถั่วลิสงติดป้ายคำเตือนว่า มีส่วนผสมของถั่ว ยานอนหลับเขียนคำเตือนว่า อาจทำให้ง่วงนอน หรือสว่านไฟฟ้าเตือนว่า ไม่เหมาะสำหรับใช้เป็นเครื่องมือทันตแพทย์ เมื่อมีคำเตือนมากมายที่อาจดูไม่มีสาระ จึงเป็นการเสี่ยงที่เราจะละเลยคำเตือนไปได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่ทุกคำเตือนที่ไร้ประโยชน์ วันที่ 13 มีนาคม คริสตศักราช 1991 เป็นวันที่มีหมอกลงจัด และบนทางหลวงหมายเลข M4 ก็ได้เกิดอุบัติเหตุทางถนนครั้งร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศอังกฤษ เหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิต 10 ราย และมีผู้บาดเจ็บอีก 25 ราย ท่ามกลางความโกลาหล มีชายคนหนึ่งชื่ออลัน เบทแมน ได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ เขาปีนออกมาจากรถที่พังยับเยิน แล้ววิ่งไปตาม barrier กลางถนน เพื่อพยายามเตือนรถที่กำลังวิ่งสวนทางมา ว่ามีซากรถขวางทางอยู่ข้างหน้า แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นค่าในคำเตือนของเขา บางคนกลับบีบแตรใส่เขา แล้วขับรถต่อไปสู่จุดเกิดเหตุ คำเตือนของอลันไม่เพียงเป็นการกระทำที่กล้าหาญ แต่ยังเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงความรักอีกด้วย พระเยซูเองก็มักจะเตือนผู้คนถึงอันตรายที่อยู่เบื้องหน้า ดังที่เราพบในมัทธิว 7 ข้อ 13 ที่พระองค์ตรัสว่า จงเข้าไปทางประตูแคบ เพราะประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศ พระเยซูทรงทราบว่าในระยะยาว การบอกความจริงเป็นการแสดงความรักที่เที่ยงแท้ พระเจ้าทรงรักเรา และพระองค์ไม่ต้องการให้เราต้องเจ็บปวด คำเตือนมากมายในพระคัมภีร์ล้วนเกิดจากความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งสิ้น ในพระธรรมสุภาษิตเราเห็นคำเตือนเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ หลักการสำคัญคือ สิ่งที่เราหว่านวันนี้ เราจะเก็บเกี่ยวในภายหลัง สุภาษิต 26 ข้อ 27 กล่าวว่า คนที่ขุดหลุมพรางจะตกลงไปเอง คนที่กลิ้งก้อนหินขึ้นไป มันจะกลิ้งกลับมาทับเขาเอง คำเตือนแรกเกี่ยวกับการใส่ร้าย ไม่ว่าเราจะพยายามปกปิดความปรารถนาที่จะทำร้ายผู้อื่นอย่างไร ในที่สุดมันจะต้องถูกเปิดเผย คำเตือนที่สองเกี่ยวกับลิ้นที่มุสา สุภาษิต 26 ข้อ 28 บอกว่า ลิ้นมุสาเกลียดพวกที่มันทำลาย เราต้องระมัดระวังที่จะพูดแต่ความจริงเกี่ยวกับผู้อื่น คำเตือนถัดมาเกี่ยวกับการคุยโอ้อวด สุภาษิต 27 ข้อ 1 เตือนว่า อย่าอวดอ้างถึงพรุ่งนี้ เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้าง และคำเตือนสุดท้ายเกี่ยวกับความริษยา ซึ่งสุภาษิต 27 ข้อ 4 บอกว่า เป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าความโกรธและความเกรี้ยวกราด ในพระธรรมฮีบรู เราได้รับคำเตือนเกี่ยวกับความไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณ พระประสงค์ของพระเจ้าคือให้เราเติบโตในพระคริสต์ เป็นผู้ติดตามพระเยซูที่แข็งแรง และเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ผู้เขียนฮีบรูเตือนผู้อ่านที่ควรจะเป็นครูได้แล้ว แต่กลับยังต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง ฮีบรู 5 ข้อ 14 กล่าวว่า อาหารแข็งนั้นสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับคนที่ฝึกฝนจนมีความสามารถแยกแยะดีชั่วได้แล้ว ความเติบโตเกิดจากการฝึกฝน การนำพระวจนะของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จอห์นวิมเบอร์ นักเทศนาชาวอเมริกัน เคยกล่าวว่า อาหารแข็งอยู่บนท้องถนน ความหมายว่าการเติบโตไม่ใช่แค่เรื่องความรู้ในสมอง แต่คือการนำความเชื่อไปปฏิบัติจริง ในพระธรรมเอเสเคียล เราเห็นคำเตือนเกี่ยวกับการพิพากษา พระเจ้าทรงใช้เอเสเคียลสำแดงภาพที่ทรงพลัง เพื่อเตือนประชากรของพระองค์ถึงความรุนแรงของความบาป การที่เอเสเคียลต้องนอนตะแคงข้างละหลายวัน เอเสเคียล 4 ข้อ 5-6 อาจดูแปลกประหลาด แต่ก็เป็นการเตือนว่าพระเจ้าไม่ได้ตรัสคำขู่ที่ไร้สาระ ดังที่พระองค์ตรัสในเอเสเคียล 6 ข้อ 10 ว่า เราไม่ได้พูดพล่อยๆ คำเตือนของพระเจ้าล้วนเกิดจากความรัก ความรักที่มีต่อพระเจ้าและต่อประชากรของพระองค์ทำให้เอเสเคียลยอมทำตามคำสั่ง เพื่อเตือนถึงการพิพากษาที่จะมาถึง เอเสเคียลได้รับคำสั่งที่แบกความผิดบาปของผู้อื่น ซึ่งเป็นภาพล่วงหน้าของสิ่งที่พระเยซูจะทรงกระทำอย่างสมบูรณ์ พระเยซูทรงแบกบาปของเราบนไม้กางเขน ทรงรับการพิพากษาไว้กับพระองค์เอง และทำให้เรารับพระสัญญาแห่งพระพรทั้งปวงสำหรับผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่า คุณเคยเพิกเฉยต่อคำเตือนจากพระวจนะ หรือคำตักเตือนจากพี่น้องในพระคริสต์หรือไม่ ผลลัพธ์จากการเพิกเฉยนั้นส่งผลอะไรกับคุณ สิ่งเหล่านั้นได้ปรับท่าทีของคุณต่อการฟังคำเตือนในวันนี้บ้างอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก โปรดเปิดตาของเราให้เห็นคุณค่าของคำเตือนที่มาจากพระองค์ คำเตือนที่มาจากพระองค์ ให้เราหยุดคิดพิจารณาและใคร่ครวญเมื่อได้ยินเสียงเตือนจากพระวจนะของพระองค์ และจากผู้คนที่พระองค์ทรงใช้มา โปรดสอนให้เราให้เตือนผู้อื่นด้วยความรัก ขอทรงช่วยเราให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ สามารถแยกแยะสิ่งที่ดีและไม่ดี อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ